สวัสดียามเช้าๆเด้อจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้รถมาออกกำลังกายนะคะรถกะย่างมาเจอเห็ดจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวรถสิให้เบิ่งนะคะว่ามื้อนี้รถได้เจอเห็ดอีหยังนะคะพี่น้อง นี่เลยจ้าป่าเห็ดนะคะ เดี๋ยวเราตามไปเบิ่งนำกันเลยจ้า ป๊าด เห็ดถั่วมาค่ะทุกคนดอกอย่างใหญ่เลยนะคะ ไม่รู้ว่า จะแก่แล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหใหญ่จริงๆค่ะทุกคน ดูกำปั้นรถนะคะนี่ กับดอกเห็ด เห็ดใหญ่กว่าเยอะเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าแก่แล้วหรือยังเนาะ โอ้ ตอนนี้ฝนตกนะคะทุกคน รถออกมาวิ่งนะคะโอ้โห ใหญ่จริงๆค่ะทุกคนดู ดู ทู ใหญ่มากเลยค่ะ ป๊าดทุกคนรถจะบอกว่า เขายังอ่อนอยู่ค่ะ ป๊าดเห็ดถั่วยักษ์ค่ะทุกคน เห็ดถั่วยักษ์นะคะ ดอกเดียวกินอิ่มเลยค่ะทุกคน แล้วเห็ดถั่วเนี่ยนะคะเขาจะอร่อยมากเลยค่ะ ส่วนตัวรถนะคะถ้าเขายังอ่อนอย่างนี้นี่โห คะแนนเต็ม10ให้10เลยค่ะทุกคนเขาอร่อยนะคะ ป๊าด วันนี้ได้กินเห็ดถั่วยักษ์ค่ะทุกคน โอ้โห แล้วรถยังเห็นอีกนะคะแต่ว่าดอกเขาไม่ใหญ่ขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะทุกคนแล้วเราจะเอากลับยังไงยังไม่รู้นะคะ ไปค่ะทุกคน คนจ๋าเรามาเจอนี่อีกดอกหนึ่งค่ะเห็ดถั่วนะคะ อันนี้เขาปล่อยสปอร์แล้วนะคะแต่ว่าขาจะยังได้อยู่นะคะ นี่เราเอาขาไปนะคะ อีกดอกนึง ดอกนี้ยังได้อยู่นะคะยังอ่อน ไปค่ะ ได้มาแล้ว ทุกคนคะเรามาเจอกลุ่มนี้อย่างใหญ่เลยค่ะมีหลายดอกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บกันค่ะทุกคน เห็ดถั่วนะคะ ยังได้อยู่นะคะเขายังอ่อนอยู่ วันนี้ได้ สี่ดอกค่ะ หนึ่ง สอง สามดอกค่ะ โอ้ สี่ดอกค่ะทุกคน สี่ดอก สี่ดอก ได้หลายเลยเติบแล้วพี่น้อง ตรงนี้อีกสามดอกค่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก ดอกส่ำนี่กำลังพอดีกินเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่ยังไม่พ้นดินมาเลยจ้ะ กวักกวัก กวักกวัก จกจก อีกดอกหนึ่ง โอ้ ดอกนี้หักค่ะพี่น้อง โอ้ นะพี่น้อง เบิ่งดอกเพิ่นดอกธรรมดานะคะ กับเบิ่งดอกใหญ่ยักษ์นะคะ ต่างกันหลายเลยจ้ะพี่น้อง คนละไซส์เลยจ้ะ นี่เลยจ้า เห็ดถั่วของเรา ขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อ คลิปนี้ คลิปเห็ดถั่วค่ะทุกคน ดีใจหลายจ้าพี่น้อง มื้อนี้จะได้กินเมนูเห็ดถั่วอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกันนะคะ ว่าจะเฮ็ดเมนูหยัง ไปค่ะ ไปตัดขาอยู่บ้านนะคะพี่น้อง พี่น้องจ้า นี่ก็คือเห็ดถั่วนะคะ ที่โรดตัดขานะคะ แล้วก็ลอก ทำความสะอาดเอาดินออกนะจ๊ะพี่น้อง นี่เลยจ้า ทำความสะอาดแล้วเพิ่นก็จะเป็นหน้าตาจั่งซี้ค่ะพี่น้องค่ะ เบิ่งโรดจะให้เบิ่งนะคะ ที่โรดผ่านะคะ ข้างในเพิ่นจะเป็นจั่งซี้จ้ะ ขาวสะอาดจ้ะพี่น้อง เห็ดนี่แซ่บนำเด้อจ้ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวโรดว่าโรดสิหมกเห็ดนะคะพี่น้อง หมกเห็ดใส่ไข่นะคะ เดี๋ยวเราจั่งมาเบิ่งกันนะคะ ว่าหน้าตาหมกเห็ดใส่ไข่โรดสิเป็นจั่งใดจ้า หมกหม้อนะคะพี่น้อง โอ้ ตามไปเบิ่งกันเลยจ้า นี่ก็คือเครื่องแกงของโรดนะคะ ที่โรดตำนะคะ มีตะไคร้ พริกตะไคร้จ้ะพี่น้องจ้า และตะไคร้นะคะ ตำพอหยาบๆประมาณนี้จ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ตะกี้รถลืมกดโทรศัพท์ค่ะ น้ำปลาร้าลงไปจ้ะพี่น้อง นี่นะคะ น้ำปลาร้า หมกหม้อเห็ดนะคะพี่น้อง หมกหม้อเห็ดใส่ไข่นะคะ เห็ดถั่วจ้ะ เห็ดถั่วนะคะ เฮ็ดเมนูนี้ก็สิแซ่บจ้ะ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ้า ตักเสิร์ฟได้เลยจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า หน้าตาก็จะออกมาเป็นจั่งซี้จ้า หมกเห็ดถั่วใส่ไข่นะคะพี่น้องจ้า ใส่ผักอีตู่ ใส่ไข่ จ้าพี่น้องจ้า รับประกันความแซ่บเด้อจ้าเด้อ มาบาดนี้มาซิมนำกันนะคะพี่น้องว่าแซ่บบ่นะคะ ผู้ใดเก็บเห็ดถั่วมาบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังก็ลองเมนูนี้เบิ่งเด้อจ้าพี่น้องจ้า แซ่บนะคะ ใส่ต้นหอม ใส่ผักอีตู่นะคะ อาหารอีสานจ้าพี่น้องจ้า เมนูนี้สำหรับพี่ๆ FC ที่มักกินอาหารอีสานนะจ๊ะ ตามไปซิมนำกันเลยค่ะพี่น้องจ้า สวัสดีพี่น้องอีกเทื่อนึงเด้อจ้า แล้วแล้วพี่น้องคะ หมกหม้อเห็ดของโรดนะคะ โรดมักใส่น้ำแบบเอาเจาะจั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง พอได้ซดนิดหน่อยนะคะ รสชาติเป็นจั่งใดเดี๋ยวมาซิมนำกันนะคะ พี่น้องจ้า หอมค่ะ หวานของไข่ หวานของเห็ดนะคะ เห็ดถั่วเพิ่นสิมีรสชาติที่แซ่บค่ะพี่น้อง เฮ็ดสุกี้ก็แซ่บค่ะ โรดเคยใส่สุกี้นะคะ แซ่บจ้ะพี่น้องจ้า เดี๋ยวพี่น้องสิว่าเมนูเห็ดถั่วเฮ็ดหยังได้แน่นะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูนะจ๊ะพี่น้องที่รับประกันความแซ่บนะจ๊ะ ว่าเพิ่นแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมเด้อจ้ะพี่น้องจ้า พบพ้อกับโรดได้ใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ขอตัวกินหมกเห็ดถั่วโรดก่อนเด้อจ้า โรดจะกินเพื่อพี่น้องเด้อจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย